และนี่ก็คือคุณพรพรรณเกิดปราชญ์หรือว่าคุณชมพู่นั่นเองนะอะฮือคุณพรพรรณนั้นเกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ณ จังหวัดนครพนม มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร มีน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม และเล่นตำแหน่งตัวเซตที่โคตรเทพเมพคิงคิง ซึ่งเธอได้เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมยุวชน และเยาวชนทีมชาติไทย ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต จากนั้นก็ได้ผันตัวมาเล่นให้แก่สโมสรวอลเล่ย์บอลไซโจเดนจิ นครนนทบุรี เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาพัฒนาให้ตัวเองมีฝีมือที่ดีขึ้น จนเธอก็ได้รับการดึงตัวมาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ได้ดังตามที่ฝันเอาไว้ และรายการแรกของคุณพรพรรณที่ลงแข่งในทีมชาติไทยนั้น ก็คือศึกปริ้นเซตคัพ สองพันสิบสอง ที่จังหวัดนครราชสีมา นั่นเอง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 โคตรเก่งเลยผู้หญิงคนนี้